โอเคผมก็ต้องขอกราบสวัสดีสวัสดีพ่อแม่พี่น้องทุกคนทุกท่านกันด้วยนะก็วันนี้อยู่ผมน้อยเกมนะผมแล้วก็วันนี้เราอยู่กับพี่ไม้นั่นเองนี่หลังจากที่ห่างหายกันไปนานนะทุกคนเนาะสองวันสามวันได้นะก็วันนี้เรามานั่งงานหกล้อครับเหมือนเดิมนะทุกคนเนาะแล้วก็วันนี้เราจะขับฮีโน่เมกาสีขาวคันนี้นี่เองนะ
Okay.
ส่วนพี่ไม้ก็จะขับ สาม เอ็ม สีเขียวนะผมก็สวยๆหล่อๆเลยทีเดียวนะทุกคนนะก็เราจะมาขุดดินนะผมนี่เขาเราขนดินไปส่งนะลูกค้านะทุกคนเนาะก็จะเป็นฝากไว้ไปแชร์กดติดตามด้วยกันก็เพื่อไม่เป็นการเสียเวลาเราไปเริ่มกันเลยดีกว่าไปครับพี่
นี่ครับไปเดี๋ยวเราไปถอยรถใส่ดินก่อนนะ
ครับผม
เดี๋ยวแมคโครตักขึ้นนะฮะ ไซโลก็มีนะนี่ไซโลใครอยากได้แบบเร็วๆก็ใช้ไซโลเอานะ นี
ไม่เป็นไรครับ
่
ชอบความลำบากพี่
พี่น้อยเกมเขารับบทขับแมคโครให้เหมือนเดิม เดี๋ยวพี่ไปถอยรถเกมมาให้
ได้ครับผม ไว้ฝั่งซ้ายนี่พี่
เมกาน้อยวันนี้วันนี้วิ่งทางเรียบโอ้สบายเกม สบายสบายบอกเลย
โอเคครับผม
ฝั่งโน้นน่าจะไม่ไม่ไหวแล้วนะทุกคนนะ <laughs> โอ้โห
ไออย่างเรือ ตั้งแต่ก่อนเปิดคลิปแล้ว
อาการอาการหนักอ่ะ คิดถึงคิดถึงคนดูนี่เลยมานั่งทำคลิปให้ดูดิ
ใช่ครับผม
นะฮะ
แต่คนดูมันก็น้อยอ่ะไม่เห็นดูนะ
โอ้โหเสียเกมนี้แบบไม่ไหวแล้วนะฝั่งโน้น
ผมยังไม่ได้เงินค่าหมอเลยพี่ดู
<laughs> โอ้ฝากฝากกดไลค์ด้วยแล้วกันนะทุกคนนะ
เดี๋ยวก็เต็มแล้วพี่เชื่อผม
เดี๋ยวเดี๋ยวพี่จะบอกทางเกม เกมออกจากตรงนี้ไปนะเลี้ยวขวาไปนะแล้วก็ตรงไป เจอซอยที่หนึ่งซอยที่สองให้เลี้ยวนะ
ได้ครับ
เลี้ยวซ้ายเลี้ยวซ้าย พี่ว่าเกมน่าจะไปถูกอยู่ เรามุ่งหน้าไปก่อนนะครับผมพอดีต้องรีบทำเที่ยวนะครับ
อย่ารีบเลยครับผมเดี๋ยวชน
ต้องรีบครับช่วงนี้ต้องรีบ คนดูบอกคิดถึงนะไม่ได้ไม่ได้เจอกันหลายวัน
ได้
ไปแล้ว
ผมคิดถึงคนดูมากเลย
มากับหกล้อหล่อๆเลยอ่ะนะ
อยากได้ อยากได้คนดูหมื่นพันหมื่นเลย ครับ
นี่ในในหมู่บ้านอย่างนี้เลยอ่ะนะทุกคน อ้าวซอยไหนแล้วเนี่ยเลยซอยหรือเปล่าเนี่ย
ขนาดคน
เออ
ขนาดคน คิดเส้นทางก็ยังลืมนะ
เอาเลยเลยเฮ้ยเลยเลยจริงเลยจริง <laughs> โอ้โทษทีครับเลยเลย เอาแล้วเอาแล้วเอาแล้วเสียเกม จะรอดไหมคลิปนี้
ได้ คันคอมากเลยพี่
โอ้โห ไม่น่าไม่น่ารอดอะ
โอ้ย หกล้อผมมันใส่ดินเยอะเหรอ
ใช่คันนั้นแบบใส่เยอะมากเลยนะคันนั้น
ว่าอยู่ไม่เต็ม นี่นี่
<laughs>
เดี๋ยวขับรถยกขึ้นที่ไซโลดีไหมนี่
นี่ ตรงนี้ สโลก็ได้นะ
เฮ้ยจะเต็มเลย เราไม่รีบครับผม
ผมดินก่อนนะครับ
คลิปคลิปจะได้ยาวๆเพิ่งสามนาทีเองผมอ่ะ
โอ้จัดไปครับ ขอหลายๆเที่ยวนะวันนี้ขอหลายๆเที่ยว
ได้พี่แต่ดินจะหมดแล้วอ่ะพี่
นี่ดำเลยครับ
ดินมันกองจะหมดแล้ว
โอ้โหดินกองเบ้อเลยนี่ ถมอันนี้ไงถมริมน้ำนี่ ถ้าเราไปไม่ทันเสียเกมเราก็ใช้ไซโลโหลดเอาก่อนนะ
มันก็น่าจะทันนะ
เดี๋ยวมาดูภายใน นี่ภายใน ซิ่งนะหกล้อซิ่งครับ
แล้วผมเต็มแล้วออกไปละ กำลังออกครับผม
ไป เลี้ยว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 
ไปทางไหนนะพี่
กำลังออกอะหายจ้อยเลยเนี่ย
เลี้ยวขวา เลี้ยวขวาอ๋อออกมาเลี้ยวขวา
เลี้ยวขวามาเลี้ยวขวามา
มาแล้วเสียงเสียงพี่ไม้รถพี่ไม้มา ไปครับ
เอ้ยโอ้โห
พี่ไม้
โอ้ตกใจหมด มายังไงนี่
ผมเลี้ยวออกมาเลย
หกล้อหกล้อยื่นนะรถคุณหกล้อยื่นนะเอ้ยบังฝุ่นยื่นนะไม่ผ่านนะ
ขาพี่โอ้โห
โอ้ดูดิบังบังฝุ่นก็ยื่นนะโอ้โหดูดิชนชาวบ้านชาวช่องเขาไปหมดเลย
เลี้ยวซอยที่สองใช่ไหมพี่
เอาแล้วเอาแล้วไอ ไอไอก็ไอนะ
ซอยที่สองซอยลึกๆนี่ใช่ไหมพี่นี่
เออใช่ใช่ซอยที่สองอ่ะ
เจอรอยล้อละเจอรอยล้อ ผมเจอรอยล้อที่ลางๆพี่ เข้าไปสุดเลยเหรอพี่หรือว่าไง
ปะใช่ไปสุดเลยจะเจอรถไถอยู่อ่ะมันจะมีบึง
เจอแล้ว
ไอ้ไอ้ให้เราถมอยู่อ่ะ
อ๋อนี่ครับผม ครับผม
พระเอกกำลังไปครับผม โอ้โห
พี่ไม้ไปเวใช้ไซโลซะแล้ว ไปครับถอยทีถอยที
ซอยนี้นะเมื่อกี้เราเลยแล้วมาเที่ยวแรกเราเลยไปนู่นเลยอ่ะ
แล้วผมก็ใส่ดินเยอะจัดเลยอ่ะ
มาแล้วมาแล้วโอ้โหดิสองเที่ยวเป็นไง โอ้โหเป็นไง
คุณใช้ไซโลอ่ะพี่
อ่าอันนั้น ไม่มีไชโล
เกือบชนรั้วเลยเมื่อกี้ผมอ่ะ ซิ่งจัด
เดี๋ยวเราเทไว้ก่อนนะ นะครับเดี๋ยวเราเรามีรถไถเดี๋ยวค่ารถไถดัน รถเรานี่แบบเทไวไปไวนะ อ่า ฮีโน่รถเก่า
เออผมก็มาถูก เออนี่ไงผมก็มาถูกอยู่ เดี๋ยวออกมานี่เอาเอาทำไมรถเหยียบไม่ไปเอออยู่ดีรถก็เหยียบไม่ขึ้น หน้างานไม่ไกลมาก
รถห้างแล้วอะดิ หกหกล้อพี่สวยไหม
อ่า สวยพี่สวย
เออสวยนะครับผม
แต่ก็ แต่ก็สวยสู้รถผมไม่ได้นะครับพี่
โอ้โหรถรถคุณครับผมผมก็เป็นคนทำนั่นแหละครับ <laughs>
<laughs>
มาแล้วมาแล้วนี่โอ้โหไอ้ยะ โอ้โหไม่น่ารอด เสียเกมไม่น่ารอด
นั่นแหละ พรุ่งนี้ผมซื้อยาแก้ไอไปไปสมัครงานแล้วทุกคนผมจะ ผมจะต้องลาจาก
เสีย เสียดินให้อ้ายหน่อย ขอดินหน่อยครับขอดินหน่อยครับ โอ้โห จะได้ จะจะได้จบคลิปนี้ไหมนี่
จบพี่จบโอ้โหถ้าถ้าตามที่ผมไปช็อกจนต้องไปโรงพยาบาลคลิปก็ยังไปต่อได้เชื่อพี่
<laughs> เฮ้ยพี่พี่ช่วยไม่ได้นะอยู่ไกล <laughs> ช่วยไม่ได้นะ
สำลักน้ำน้ำลายตัวเองตายเลย
ไอ้หกล้อเราอย่างสวยอ่ะ นี่สนใจก็สกิดมานะสกิดมาครับผม
ดีใจกับ
นี่
มาไม่บอก
สกิดมาครับผมมีแต่รถสวยๆนะ นี่บ้านผมมีแต่รถสวยๆครับสกิดมาเลยนะ
ใช่ครับผมรถบ้าน
ใครต้องการหามอสเล่นนะฮะ
รถบ้านไม้ครับผม
ใช่ครับผม
<laughs> เต็ม
โอ้หล่อทุกคันนะครับออกจากอู่ผมหล่อทุกคันนะ แต่ช่วงนี้ยังยังไม่ไม่ได้รับทำรถนะครับช่วงนี้สถานการณ์ไม่ค่อยสู้ดี <laughs>
ช่วงนี้ก็ต้องสู้งานกันต่อไปครับผม
เออ <laughs> ยังยังไม่ได้รับทำรถนะครับ ขายรถอยู่แต่แต่ยังไม่ได้รับทำนะ สถานการณ์ไม่ค่อยดีเท่าไหร่
ใช่ครับผมสถานการณ์ไม่สู้ดีแล้วตอนนี้ไม่ค่อยสู้ดีเท่าไหร่นะทุกคน
นะครับผมดูเสร็จแล้วน่าจะไม่สู้ดีนะ
ตายอ่ะทรมานพี่ ค่อยๆตาย
มา <laughs> เอ้ยหกล้อดิฟเป็นไง รถไถเราจะได้ใช้แสงมาเนาะวันนี้ เทลากยาวแบบนี้ดีกว่าเกมเสร็จไว เทกองที่ว่ามันน่าจะไม่เสร็จง่ายว่ะ
<laughs>
อันนี้หมู่บ้านแล้วก็สวยอยู่นะทุกคนนะ แบบนี้โดยรวมแล้วก็สวยนะแต่ว่าหน้างานก็แล้วแต่เราจะจัดสรรหาเอานะทุกคนมันก็แล้วแต่
ใช่ ไม่ค่อยมี
แล้วแต่เราจะทำเอาอ่ะใช่ เอา เอา
อ่ะ ตายตายตายพี่ผมบอกเลยว่าตาย
เอา ไม่เหลือไม่เหลือวันนี้ไม่เหลือแน่นอน
ไม่มาแล้วเรากำลังออก
ไอ้ยะ มาแล้วครับผมพระเอกมาแล้ว
พระเอกมาจนได้ ไปครับ
พระเอกครับพระเอกพระเอกวิ่งเข้าไซโลครับผมพระเอก วันนี้ได้หลายเที่ยวหน่อยวันนี้
กำลังจะเลี้ยวเข้าซอย
เออไปครับ
เกือบเลยซอยผมอะ <laughs> ฮะแล้วผมเลยวะ ไม่เลยโอ้โหเข้ามาไม่เห็นรถไถ <coughs> ผมตกใจหมด
แล้วรถไถจอดอยู่ที่เดิมอะนะ
ไม่เขาเทแบบนี้นะทุกคน เฮ้ยเราลงน้ำละ เออ
ครับอุ้ยโอ้โห พลาดได้ไง ชาวบ้านน่าจะด่าเอาแล้วนะท่อลั่นขนาดนี้นะทุกคน วิ่งดินโอ้โห
เสริมคันป้องกันน้ำ ท่วม หรือเปล่า ผมผมว่าเที่ยวนี้ผมไปเอาไซโลดีกว่าพี่
เออ มามาเดี๋ยวเดี๋ยวพี่วิ่งเที่ยวสุดท้ายแล้วเที่ยวนี้เดี๋ยวพี่เอารถไถดัน
โอเคครับ
อ่าเดี๋ยวรอก่อนโอ้ย ซิ่งจัดนะซิ่งจัด
ทางเข้าอยู่นี่ ว้าชน ชนประตูลูเสารั้วนิดหน่อยครับผม
รถไถเราจริงๆผมมีรถไถใหม่นะเป็น New Holland Series นะแต่ว่าเสียเกมแหลกนะครับ
ใช่ครับผมมันแหลกมากเลย
ก็เลยเอา Ford ธรรมดานะครับผมมาอันนี้ Ford สองเพานะ
ใช่
นี่คันหน้าคาราโลครับผม นี่ตรงรุ่นครับ โอ้โหประจำมานะไปดูคลิปรีวิวบ่อยนะจริงๆก็ไม่รู้หรอก
เออ
คลิปดูดูคลิปรีวิว <chuckles> เอ้ยชอบเลยชอบดูรถไถอะไรอย่างงี้
พี่ไมค์เขาจะซื้อมาไว้บ้านสักคันนะ
โอ้ถ้ามีตังค์ครับผมเอามากู้หน่อยดิ
โอ้โหขนาดนี้ผมยังจะไปแล้วนี่จะไปทำงานแล้วนี่
<laughs> เสียเกมจะไปสู้ชีวิตแล้วนะฮะ
ใช่ผมผมจะไปสู้ชีวิตในเมืองนะพี่ เงินไม่มีแดกถ้าเงินไม่มีก็น่าจะต้องไปขายตัวครับผม
โอ้โหเกินแล้วไปถ่ายให้ฝรั่งเหรอ
ไม่เอาพี่ถ้าให้ฝรั่งผมน่าจะขี้ไม่ออกกันหลายวันเลย
<laughs> ส่งนี้เอาจริงนะล่ะทุกคนนะ โอ้โห
บ้าบอหยอกครับหยอกหยอก
<laughs> โอ้มาแล้วมาแล้วเมกาน้อย อืม
ถึงผมจะน้อยแต่ผมก็ร้อยเปอร์เซ็นต์นะครับ
โอ้โห พี่รู้แล้ว step ทำให้ดินเรียบเนี่ยต้องทำยังไง คือเวลาจะจะดันดินใช่ไหมต้องต่อผานหลังมาด้วย มันจะได้ไม่กดหน้า ผาหลังก็คือแบบให้มันให้มันถ่วงน้ำหนักอ่ะ
ครับ <coughs> ไป ตายตาย
โอเค ดันไปเลยดันไปเลย เฮ้ยเรียบอยู่นะเกม
รถติดบังฝุ่นพี่
ไม่เป็นไรมีรถไถดัน นี่โอ้ย
อ่า พักละเดี๋ยวผมจอดรอพี่ไถเสร็จดีกว่าสิบสามนาทีแล้วผม
เนี่ย อีกนิดนึงอีกนิดนึง
<coughs> ไป
เออโอเค
รอครับผมรอดูผลงานพี่ไม้ ไถออกมาดีแล้ว
โอ้โหระดับนี้แล้วครับผม นี่
เชื่อไม่ได้
ลูกค้าถึงต้องลูกค้าถึงต้องกลับมาจ้างอีกอะเกมคิดดูอะ เรียกเรียกใช้บริการอีกซ้ำอีกรอบอะ
พี่ทำไปเสร็จใช่ไหมผมรู้
ใช่
<laughs> งานเราทำอะไรไม่ค่อยเสร็จนะผม
เดี๋ยวรอก่อนรอก่อนนี่ มันต้องมีสเต็ปบ้างนะ นะครับ อืม
ไม่เขาขับไปไหนละ
อุ้ย อันนี้น้ำน้ำจริงๆนะเนี่ยอันนี้ถ้าวิ่งลงนี่คือรถพังนะ
ใช่เลยพี่
เฮ้ยเกมเราเราเราก็แบบถมดีอยู่นะดูดิมันมันเป็นสันเป็นขอบดีอยู่นะดูดิ
ใช่ ผมบอกแล้ว
เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวมาต่อคลิปหน้าเลยดีกว่านะคลิปหน้าเดี๋ยวลองเอารถคันอื่นมาเล่นดู อ่ะ เอาคลิปนี้ต้องขอตัว ให้เสียเกมไปโรงพยาบาลก่อนนะดูโซนแล้วน่าจะไม่ไหว
<laughs>
<laughs>
โอเคครับผม
โอเคครับผมอ่ะก็เดี๋ยวไว้เจอกันคลิปหน้าครับผมคลิปนี้ต้องขอตัวลาไปแล้วครับสวัสดีครับผม
สวัสดีครับ